เอาให้ชัด
สบู่เบนเน็ตดีจริง ด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง หก ปีซ้อน
ปัญหาการลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายดูจะซาซาลงไปบ้างในช่วงกลางปีที่ผ่านมาแต่ว่าล่าสุดช่วงสัปดาห์ถึงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดขึ้นอีกแล้วและจำนวนมากขึ้นซะด้วยซ้ำนะครับวันนี้ในพื้นที่ของริมตะเข็บชายแดนประเทศไทยของเราแหละครับนี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่เนี่ย โอ้โห คือจับกุมแรงงานชาวเมียนมาสองร้อยสิบแปดคนนะครับลักลอบเข้าเมือง ในพื้นที่ของชายแดนสังขละบุรีกาญจนบุรีไอ้ที่สำคัญเนี่ยที่ผมบอกอยู่ตรงนี้ครับเราเคารพพี่น้องแรงงานทุกคนด้วยแต่ว่าจุดหนึ่งเนี่ย มันมีข้อมูลตรงที่ว่าทั้งหมดเนี่ยยอมจ่ายค่าใช้จ่ายค่าเสียหายเนี่ยนะ รายละ สองหมื่นห้าพัน บาทเพื่อเดินทางจากที่เมียนมาเข้ามาทำงานในไทยครับ แยกย้ายกระจายไปตามสมุทรสาครกรุงเทพชลบุรีสมุทรปราการ แล้วที่สำคัญคือว่าทั้งหมดเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบตรวจวัดแอลกอฮอล์ขออภัยตรวจวัดอุณหภูมิแล้วไม่มีใครนั้นสูงเกินค่าที่จะเสี่ยงกับโควิด สิบเก้า แต่จุดหนึ่งเนี่ย มันต้องไปตรวจสอบดูว่าเขาจ่ายให้ใครจริงๆไม่น่าจะยากนะเพราะมันมีคณะทำงานสองคณะทำงานจากนายกที่ตั้งเอาไว้ผมจำได้อันนี้คณะทำงานยังอยู่นะครับคณะทำงานชุดนั้นเนี่ยดังนั้นเป็นจุดสำคัญหวั่นที่จะแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อีกจุดหนึ่งด้วยใครเกี่ยวข้องก็ต้องจัดการต่อไปแต่จุดหนึ่งที่เกี่ยวข้องก็โดนจัดการไปแล้วเนี่ยคือกลุ่มก๊วนที่ไปทำซิมปลอม มันเป็นซิมเถื่อนนะครับวันนี้ตำรวจสืบภูธรภาคสองเนี่ยเขาลงพื้นที่ไปแล้วก็ไปทลายกลุ่มบุคคลนี่แหละครับ ไปจับกลุ่มนายอนุวัฒน์และก็นางณภศร เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็มีคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่อง ใส่ข้อมูลตัดต่อบัตรประจำตัวประชาชนพูดง่ายๆคือทำบัตรประชาชนปลอมนะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าภาพ แล้วก็มีเอกสารการลงทะเบียนเปิดซิมโทรศัพท์ปลอมแปลงหกสิบเก้าฉบับ บัตรประชาชนปลอมหกสิบแปดฉบับ ซิมการ์ดผ่านการลงทะเบียนปลอมๆแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ซิม จับกลุ่มได้ทั้งหมด แล้วมูลค่าความเสียหายเนี่ย รายได้ที่เขาได้ไปนะร่วมสิบล้านบาทด้วยกัน ทั้งหมดรับสารภาพและก็โดนข้อหาหนักต่อไปปลอมแปลงเอกสารทั้งหมดนี่นะครับ ร่วมกันนำเข้าแล้วก็เข้าถึงโดยมิชอบซึ่งระบบคอมพิวเตอร์และก็ร่วมกันโดยทุจริตหรือโดยการหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซิมเถื่อนอันตรายถ้าเกิดมีคนเอาไปใช้และเป็นชื่อเราอันตรายมากๆและนี่คือทั้งหมดของเอาให้ชัดในค่ำนี้พบกันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ